หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเราก็นั่งเตรียมนะคะ ขึ้นไปบวชให้มาถึงเวลาบ่าย 3:30นะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ พอขึ้นมาถึงข้างบนแม่ก็แอบถ่ายนะคะ เงียบๆเก็บบรรยากาศ ในบริเวณที่เราขึ้นมานั่งทำวัดเย็นเนาะ ปฏิบัติธรรม ก็จะถ่ายได้ช่วงที่ยังไม่ได้สวดมนต์ ช่วงที่สวดมนต์แล้วก็ต้องสำรวมกายวาจาใจ แม่ก็ไม่กล้าจับโทรศัพท์ ปิดเครื่องไปเลย ว่างั้นเถอะ <coughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการเตรียมพร้อม ฝั่งซ้ายก็จะเป็นบวชใหม่ ฝั่งขวาก็จะเป็นลาสิกขา คนที่มาบวชแล้วเขาก็จะมานั่งตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็รอให้คนบวชใหม่ และรอให้คนลาสิกขาทำพิธีเสร็จก่อน ถึงจะได้มาสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมกันนะคะ นี่คือวันแรกที่เราขึ้นมาบวชนะจ๊ะ เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มโดยประมาณจ้ะเนี่ยเช้าแล้วค่ะ ตี 3 ตื่นมาอาบน้ำนะคะ เพื่อจะทำวัดเช้า อากาศก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ มืดๆนิดนึง นี่ตอนนี้แม่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เตรียมขึ้นไปทำวัดเช้าแล้วจ้าคนก็จะเริ่มทยอยขึ้นบนศาลาแล้วค่ะ เพื่อจะเตรียมตัวทำวัดเช้าค่ะ อยู่ข้างบนตรงที่ชั้น2 ตรงที่เรานอนก็เดินขึ้นมาเลยค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูส่วนแม่ส้มก็อาจจะยังไม่ตื่นดีสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการที่ตื่นเช้าที่สุดก็ว่าได้ แต่เราก็ต้องทำค่ะ ทำด้วยใจเนาะ ทำได้อยู่แล้วเนี่ยค่ะ บรรยากาศนะเดินเข้ามาก็จะมาหยิบหนังสือสวดมนต์ก่อนนะคะ ตรงนี้เลย หน้าทางเข้าเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ โดยความรู้สึกส่วนตัวแล้วขึ้นมาบนนี้มีความรู้สึกว่าใจมันร่มรื่น ใจมันเย็น มันสงบไปหมดเลย เสือใจนิ่ง มันมีสุข มันเป็นสุขยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัว ยิ่งได้นั่งฟังพระอาจารย์เทศน์นะ มีความรู้สึกว่า สักวันหนึ่งเราต้องนิ่งให้ได้เสี้ยวหนึ่งของท่านก็ยังดี วันนี้แม่ส้มอาจจะยังไม่เก่ง เพิ่งเริ่มต้น หันหน้าเข้าหาทางธรรม คิดว่ามาน่าจะเป็นวันครึ่งเนาะ ก็ถือว่ากำลังเริ่มต้นฝึกธรรม แต่ในอนาคตอาจจะเป็น3วัน 5วัน 7วัน มันเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ตอนแรกเราแค่นี้ก่อน ฝึกธรรมก่อน นั่งอาจจะยังไม่เก่ง ยังไม่นิ่ง ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่มีความตั้งใจแล้วว่าจะขยับไปเรื่อยๆ จนกว่าใจเราจะนิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระอาจารย์ท่านเทศน์ คุณแม่ก็แอบตั้งกล้องแล้วก็นั่งสมาธิ ปล่อยใจให้นิ่ง แล้วก็พยายามฟังท่านเทศน์ แล้วก็คิดตามคำสอนของท่าน พยายามทำทุกอย่างที่จะได้ประโยชน์ที่สุด เพราะว่าเรามีเวลาน้อยมาก อันนี้ก็ไม่ได้ว่าตั้งกล้องแบบโจ่งครึ่มนะแม่ก็แอบๆนิดนึง แล้วก็พยายามนั่ง แล้วก็จะอยากดูว่าตัวเองเวลาตัวเองนั่งเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่เคยดูครั้งแรกเคยดูคลิปพระอาจารย์ธรรมสัญจร ได้ดูท่านครั้งแรกก็มีความรู้สึกว่าคำสอนของท่านที่ท่านเทศสอนชาวบ้านที่ท่านไปพบไปเจอ ฟังแล้วมันรู้สึกว่าเย็นใจร่มรื่น ชุ่มฉ่ำในหัวใจมาก ทำให้เราอยากหันหน้ามาทางนี้มากเลย มันทำให้รู้สึกว่าถ้าเราทำตามคำสอนของท่านแล้วมันมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มอยากมีความคิดอยากมาบวช แล้วก็คิดว่าทำยังไงดีนะ เราจะรู้จักวัดนี้ เราไม่เคยรู้จักวัดนี้เลย แต่พอมาคุยกับพี่ๆที่ทำงาน มีพี่คนหนึ่งที่เขารู้จัก เขาก็เลยพามา มันเหมือนฝันเป็นจริงมากเลย แต่ว่ามาครั้งแรกอะไม่เจอพระอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ไปธรรมสัญจร ครั้งนี้ก็เกือบจะไม่ได้เจอ เห็นแม่ชีที่ดูแลบอกว่าพระอาจารย์เข้ากรุงเทพ แต่พอนั่งสวดมนต์อยู่สักพักหนึ่ง พระอาจารย์ก็เดินเข้ามา มีความรู้สึกว่าเหมือนฝันเลย เหมือนฝันไม่คิดว่าเราจะได้มานั่งฟังพระอาจารย์เทศน์ หลังจากทำวัดเสร็จ เราก็จะลงมาเตรียมตัวใส่บาตร แต่ก็ต้องเดินไปอีกตึกหนึ่งนะคะ ลงมาเตรียมทำบุญถวายซื้อของถวาย แม่ส้มก็จะซื้อน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำแพ็คหนึ่งไปถวาย แล้วก็ไปเตรียมตัวอีกตึกหนึ่ง ไปใส่บาตรนะจ๊ะไปค่ะทุกคน ไปใส่บาตรกับแม่ส้มกันจ้า หลังจากใส่บาตรกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาล้างจานชาม ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ช่วยเขาล้างจานอยู่แป๊บพักหนึ่ง ก็เลยเก็บบรรยากาศโดยรอบมาให้ดูนะคะ หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วสองป้าก็มากรวดน้ำ อธิษฐานอุทิศบุญกุศล ให้ตัวเองเป็นเบื้องต้น แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวร มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ก็ว่าไปนะคะ กรวดน้ำเสร็จแล้วมันก็เป็นความตั้งใจของแม่ว่าถ้ามาบวชก็จะทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ แม่ก็จะมาทำ มาไม่ทันล้างห้องน้ำได้ห้องหนึ่งก็เลยมาขัดอ่างแปรงฟันอ่างล้างหน้า ขัดอ่างล้างหน้า ทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์กับสถานที่ที่เรามาอาศัย แล้วเพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็เลยมาสร้าง ประโยชน์ให้กับสถานที่ที่เรามาอาศัยอยู่ ถ้ามีโอกาสได้มารอบหน้าแม่มีความตั้งใจว่า จะซื้อไม้แขวนเสื้อและ ที่หนีบผ้ามา บริจาคที่นี่ อันนี้คือห้องน้ำที่แม่มาทันหนึ่งห้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เก็บบรรยากาศร่มรื่นรอบๆบริมาฝากจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย